เทคโนโลยีผักตู้ครับ อันนี้คืออาผลการวิจัยของคณะอาจารย์จากคณะ โอ้โห นี่สุดยอดเลยผลงานของมอเกษตรนะฮะ
ครับ
เรียกผักตู้ใช่ไหม
ผักตู้พี่
ครับ
เออ อย่างนี้ก็ทำตู้วางได้หลายๆชั้นเหมือน
เนี่ย
ผักตู้โหนี่
คอนโดเลยดิ
สามารถเข้าไปดูกระบวนการผลิตผักตู้ได้เลยนะคะ
เข้าไปได้ไหมพี่
ควบคุมให้
ผมผมเข้าได้ไหมพี่
มีสาร
ได้ครับ
มาพี่เชิญเชิญเชิญ
โอ้โอ้ควบคุมให้มีสารอาหารมาก
นี่ ว้าว
แหล่งอื่น
นี่คือผักตู้ของแท้เลยครับโครงการทดลอง แต่ทดลองแล้วนำไปรับประทานได้จริงครับ สดกรอบอร่อย
กินได้เลยไหม
ได้ฮะ
แล้วก็สารอาหารสูงมากใช่ไหม
อันนี้มีแจกค่ะพี่มีแจกแต่ว่าแจกเป็นบางส่วน
อืม
อ่า
แล้วพี่โจอนาคตอนาคตบ้านเรามันต้องกินผักงี้เนาะ
ครับ นั่นน่ะสิ ดูสะอาด
นี่อันนี้คือเลมอนบาล์ม
แล้วก็ทำทุกบ้าน
ได้คุณค่าทางอาหารรวมกัน
ตามหมู่บ้านได้เลย
ใช่ใช่
นี่เลมอนบาล์ม
แต่อยู่ที่ว่าต้นทุนมันเท่าไหร่
พี่บรรจงโฆษณา
กินกับ
อย่างนี้
ให้หน่อย
ลาบกับอันนี้ครับ
cycle มันนานไหมใช้เวลานานไหมพี่ปลูกเนี่ย
กี่เดือนนะนี่กี่เดือน
นับเป็นวันดิ
อันนี้ก็ปลูกมาใกล้จะปีแล้วฮะ
เนี่ยเขา
อ่ะ
ก็ตัด
บอกเด็ดไปเรื่อย เด็ด
อ๋อปลูก
เอ่อตัด
ไปเรื่อย
แล้วเก็บเรื่อยๆใช่ไหม
ไปเรื่อยฮะ อ่านี่ก็จะจะตัดไปเรื่อยๆ
อ๋อปลูกแล้วเก็บเรื่อยๆเนี่ยใช่นี่นี่เขาเรียกนี่เขาเรียกว่าดินเทียมใช่ไหมระบบน้ำไหลวน
ยาวไม่ต้องมาเริ่มต้นใหม่
ควบคุมอุณหภูมิ
เอ่อเดี๋ยว
แล้วน้ำน้ำอยู่ในนี้เลยใช่ไหม
เอ่อน้ำจะหยดอยู่ใน
นะ
หยดมาในนั้น
ท่อข้างบนนะฮะนั่นจะเป็นหัวหยด
ใช้ระบบน้ำหยด
นะ
โอ้โห
จะเป็นท่อน้ำน้ำหยดครับ
อันนี้เป็นเทคโนโลยีของเอ่อมอเกษตรเหรอ
ครับ ของอาจารย์ในคณะอุตสาหกรรมนี่แหละฮะ
เหรอครับแล้วอย่างนี้ได้จดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยสามารถเอาไปเอาไปใช้ข้างนอกได้ไหม
ครับ อันนี้ยังไม่ไม่รู้
คือคือเหมือนกับเหมือนกับเป็นการปลูกปลูกผักแบบคอนโดใช่ไหม
ครับผม
เป็นชั้นชั้นชั้นปลูกแนวดิ่งว่างั้นเถอะ
ครับ
สวยสวยมากครับพี่คนละครึ่งไง
อันนี้นะครับ
เผื่อใครเป็นลมก่อน
เป็นผักเคลนะครับได้จากเขาเรียกว่าผักตู้
อ่า
ผมว่าเป็นคนที่ชอบกินผักไม่ปรุง
อ่า
อันนี้นี่เขาปรุงมาจากสารที่มันเติมให้ เพราะฉะนั้นเป็นสารที่มีคุณค่ากับอาหารทานเล่นได้เลยว่าปลอดภัย
อืมทานเล่นได้เลยอ่ะ ผมถามอาจารย์นิดหนึ่งพอดีผมผมติดใจมานานแล้ว เวลาเราทานผักคะน้าเนี่ย มันจะมีความหื่นเหมือนยาเหมือนเหมือนในยาฆ่าแมลงอ่ะ มันจริงไหมหรือว่าไปกลิ่นของมันธรรมชาติ
อร่อย
ไปกินธรรมชาตินะครับ
กลิ่นธรรมชาติเหรอ
พี่
ครับ
อร่อย
ครับ
ผมเป็นคนที่กิน
แนวว่าเราอุปทานไปเอง
เราอะเป็นคนที่ hardcore เด็ก ๆ ที่โรงแรมบอกว่า
ครับ
พี่อะฝ่าย hardcore มากเลย เพราะพี่ทานสลัดโดยที่พี่ไม่ใช้
เอ่อ ไม่ใช่น้ำสลัดเหรอครับ
พี่ท็อปพี่ท็อปก็
no
อ๋อไปใช้แบบ
บอกว่า
vinegar อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ไม่มีเลยเวเนกง
ไม่มีเลยอ๋อ
vinegar ไม่ต้องเลย ผักทุกชนิดมาเป็นจานแล้วเราก็กินเลย
พี่ท็อปก็บอกว่าถ้าถ้าโรงแรมอ่ะ
คุณล้วนขอ
ถ้าโรงแรมจะ
มี rocket ได้ไหมครับ
จะสั่งสั่งประจำเลยเนี่ยส่งได้ไหม
ครับครับ อ๋อ ได้ครับ ได้
คุยกับอาจารย์น้อยหน่าไว้ว่าจริง ๆ แล้วแบบสมมุติว่า แต่มันต้องแน่ๆนะว่าอาทิตย์หรือสามวันหรือห้าวันเนี่ย
ครับ อา ครับๆอา
ห้ากิโลสิบกิโลเพราะว่าเราจะได้ไปปรุงเป็นเมนูพิเศษเสิร์ฟลูกค้า
อา ใช่ ข้อดีของตัวนี้ก็คือเราควบคุมตรงนั้นได้พอสมควร
อันเนี้ย
ผลผลิตก็มีต่อเนื่องทั้งปี
อันเนี้ย ดีเลยและ Delivery ก็ไม่ไกลอ่ะ จากนี้ไปโรงแรมนิดเดียว
พี่ต้องเซ็นสัญญามาก่อนห้าปีจะได้ลงทุน
โอ้
ได้คุ้มค่าลงทุน
เอาห้าปีเลยเหรอเลยเลยคุ้มค่าเลยนะ
จริง ๆ มีผัก rocket ด้วยครับ คือชอบกิน rocket ไหมครับ
เขาชอบนั่นเมนหลักเลยที่โรงแรมใช้
ครับ อา ครับ rocket กับ balsamic อะไรเงี้ยผมว่าอร่อยดีครับ แต่ว่ามันจะขมๆนิดนึงเดี๋ยวจะให้ลองชิม
พี่หน่อยพี่พี่หน่อยลองทานเนี่ย
ลองแล้วชิมแล้ว ไม่มีความขม
เราขายแพ็คละ
อันนี้ rocket ครับ
ตอนนี้เบื้องต้นที่ลอง
ทานได้เลยใช่ไหม
อืม
อ่ามีการทดลองชิมกันสดๆเลยครับที่
ตัวนี้กิโลละสามร้อยหกสิบครับ
อะไรนะอะไรนะ
หน้าฟาร์ม
กิโลละสามร้อยหกสิบ
กิโลละ
ฟาร์ม
ชนิดไหนอะทั้งสองชนิด
ผักตู้
เอ่อตัว rocket จะแพงกว่าครับ
ถือน้ำด้วยนะ
เขาบอกขมขมหน่อย
คืออันนี้มันจะขม
อร่อย
ขมแต่มันไม่ขมเหมือนยาน่ะ ขมเป็นยานะสำหรับคนที่อ่อนหวานไม่ต้อง เหมาะสำหรับคนอ่อนหวาน
มัน
คือมันขมเลย
มัน แต่มันก็มีความซ่าซ่าๆของ
อันนี้นะพี่ไปใส่กับซอสส้ม แล้วบวกกับสไลด์แซลมอนลงไปนะ
อืมมีความซ่าใช่มีความซ่า
โอ้โห สุดยอด เป็นเมนูที่แบบอยู่ในนั้นอยู่แล้ว
เข้มข้นกว่าในในในที่เรากินมากพี่
อันนี้ลาบ
มีความซ่าซ่าใช้ได้เลยอืม
ผมชอบ rocket มันก็จะแบบ
ผัก rocket
โห
อ่า อันนี้ผัก rocket นะครับ
ไม่ต้องกังวลพี่
อ่า
มันจะซ่าๆหน่อย แล้วถ้าได้กับเอ่ออะไรนะแซลมอนลมควันอย่างเงี้ยแล้วมาซาบิ
เหมาะเหมาะเหมาะสำหรับคนซ่าด้วยไหมกินแล้วซ่า
ซ่า เพราะว่านี่คือเป็นผักสายตี้นะคะ ข้างในแบบแสงชมพูเขียวม่วงแดงแบบ
เออ
ครบค่ะ
คือโดยสรุปแล้วเนี่ยนะ ผักเนี่ยเขาก็คล้ายๆมนุษย์
We have over 2,000 undergraduate students, nearly 500.